เขาเรียกอะไร สมาธินะครับพลิกแพลงการเลี้ยงบอลการโหม่งอะไรพวกนี้นะครับการฝึกฝนทักษะแต่ว่า เราก็ลองลองเลือกเอาแล้วกันนะครับแต่ว่าแอดมินนะครับในแบบของแอดมินแอดมินก็คือเลือกตามนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้คือเลี้ยงบอลอ้อมหลังนะครับจบสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งมันมีประโยชน์ยังไง ลองมาดูประโยชน์ของการจบสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะได้ในเรื่องของการเลี้ยงบอลการจบสกอร์การสกัดการคาดหมายการพุ่งออกเห็นไหมครับมันสามารถฝึกผู้รักษาประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเทคนิคการยิงนะครับเทคนิคการยิงนี้ก็คือก็จะฝึกความแข็งแกร่งการยิงการจบสกอร์ตอบสนองแล้วก็ความคล่องตัวของผู้รักษาประตูด้วยนะครับ การส่งลูกตั้งเตะก็คือ มีการโยนโยนบอลนะครับฝึกการโยนบอลและการยิงการเข้าประกบนะครับแล้วก็การโหม่งการพุ่งออกของผู้รักษาประตูได้ด้วยนะครับ การเล่นที่ปีกนะครับเนื่องจากแอดมินชอบเล่นสไตล์ นะครับส่งบอลแม่นยำทางปีกแล้วก็โยนเข้ามาหรือว่าเปิดเข้ามาให้กองหน้าทำประตูเพราะฉะนั้นการเล่นที่ปีกนะครับก็จะมีเน้นในเรื่องของการโยนบอลเข้ามาแล้วก็การยิงการจบสกอร์การโหม่งด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ผู้รักษาประตูก็ฝึกผู้รักษาประตูในเรื่องของการต่อยได้ด้วยต่อยบอลนะครับสกัดบอลต่อยบอล และแอดมินก็เหลือไว้ช่องหนึ่งนะครับในช่องของการยืดเส้นยืดสายเพื่อเพิ่มความฟิตความแกร่งของนักเตะนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สิบสามจุดห้า อ่ะโอเคก็พอใช้ได้นะครับ นะกดเสร็จแล้วแล้วแอดมินก็จะเลือกนักเตะทั้งหมดนะมาฝึกนะ เลือกมาทั้งหมดเลยทำไมต้องเลือกมาทั้งหมดก็อย่างที่บอกครับนักเตะคนหนึ่งมันอาจจะมีทักษะ ใน เกมรุกเกมรับด้วยก็สามารถมาฝึกด้วยกันได้ครับเนี่ยเห็นไหมครับมีทักษะเกมรับมีทักษะป้องกันก็ยังมีทักษะการโจมตีด้วยเห็นไหมครับ เรื่องของการโยนบอลการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลก็สามารถฝึกกับเพื่อนๆได้นะครับ อันนี้ก็คือในด้านของ การฝึกเกี่ยวกับแนวรุกนะฮะต่อไปแนวรับนะฮะแนวรับก็ไปดูกันครับ แนวรับก็จะมีนะครับการบีบพื้นที่ในเกมนะครับอันแรกเลยการใช้ลูกโหม่ง นะครับการฝึกครองบอลนะครับการหยุดกองหน้าครับขอบขอบเขตการป้องกัน และก็ยังเหมือนเดิมครับเหลือไว้ช่องสุดท้ายเป็นการยืดเส้นยืดสายเพื่อเพิ่มความฟิตให้นักเตะนะครับ แอดมินก็จะเลือกนักเตะมาทั้งหมดเหมือนกันนะครับเลือกนักเตะมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ฝึกในช่วงคูณสองนะครับรับสองเท่าเนี่ย จะได้ประโยชน์มากนะครับ นะ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับทักษะการฝึก ประจำวันของแอดมินนะครับก่อนแข่งเนาะเพื่อนๆคนไหนสามารถ ไปลอกเลียนแบบได้เลยนะครับไปลอกเลียนแบบได้เลยแอดมินไม่ได้หวงลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ ครับ ช่วงท้ายนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแอดมินเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดมินนะครับขอบคุณไปอย่างมากแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ